สี่ราศีดวงเจอคู่รักบุญสัมพันธ์ เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้งสี่ราศีนี้นะครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมที่จะต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับปลายเดือนมกราคมนี้เริ่มเห็นแววกับเรื่องความรักของทั้งสี่ราศีนี้ครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีพฤษภนะครับผมบอกว่าชาวพฤษภเนี่ยเงียบเหงาเศร้าสร้อยกับเรื่องความรักมานานนะครับเพราะตัวคุณเองปิดใจกับเรื่องความรักไม่กล้าเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งเพื่อความรักอย่างยั่งยืนนะครับแม้จะมีเข้ามาคุณก็ให้เขาได้แค่สถานะคนคุยนะครับหลังจากนี้ก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปความรักของคุณจะโดดเด่นมาเป็นอันดับแรกหากคิดจะมีแฟนสมหวังครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีกรกฎนะครับกรกฎเองเนี่ยก็ดวงโดดเด่นมากๆกับเรื่องของความรักนะครับแต่จะเป็นความรักที่เข้ามาหาคุณอย่างตั้งใจและจริงจังอยู่ที่คุณจะเปิดใจไหมเพราะในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากมกราคมนี้เห็นผลดีกับเรื่องของความรักมีโชคดีมีโชคกับเรื่องของความรักเข้ามาครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีกุมนะครับชาวกุมเองเนี่ยก็ดวงแรงนะครับมากๆเลยทีเดียวกับเรื่องของความรักนะครับเพราะไม่แคล้วกับเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีรักซ้อนเนี่ยเกิดขึ้นระวังใจให้ดีใครที่มีแฟนมีความรักมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับระวังให้มากนะครับว่าจะมีเรื่องของพันธะซ้อนเข้ามาเกี่ยวพันนะครับลำดับที่สี่นะครับลำดับสุดท้ายเลยคือชาวราศีเมษนะครับผมบอกว่าชาวเมษเองเนี่ยจะเจอคู่บุญสัมพันธ์จะเจอคนที่เป็นรักสำหรับคุณอย่างจริงจังจะเจอคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างตั้งใจนะครับและคุณก็พร้อมที่จะรักและเปิดใจกับเขาอย่างเต็มที่เต็มใจเกิดขึ้นนะครับเป็นบุญที่สร้างสมร่วมกันมานะครับทั้งสี่ราศีนี้ครับก้าวเข้าสู่เดือนมกกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกแปดเมื่อไหร่นะครับเห็นผลดีสำหรับเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ต้อนรับเดือนแห่งความรักอย่างเต็มที่และเต็มใจด้วยเช่นกันครับ